มา ออกแล้ว ขณะนี้ อัลฟาเป็นตัวนำ อันนี้อัลฟาเป็นตัวนำคู่กับซับนรินทร์ อันนี้ซับนรินทร์เป็นตัวนำอัลฟาเป็นตัวที่สองวันฟูบอยที่สามรูตันยูที่สี่ขวัญถุงที่ห้า ต่อไปเป็นเทิร์นราวโชติชัยพร้อมเพราะและ โนเวมเบอร์ ที่โค้งไปสามซับนรินทร์เป็นตัวนำ อัลฟาเป็นตัวที่สองวันฟูบอยที่สาม ขวัญถุงที่สี่เทิร์นราวที่สี่ รูตันยูที่ห้าต่อเป็นขวัญถุงโชติชัยพร้อมเพราะ อธิพันธ์และไมเว โค้งไปสิบออกทางตรง เรียนละเธอราวเริ่มแรงในเป็นตัวนำคู่กับ อัลฟาและวันฟูบอย คราวนี้วันฟูบอยเป็นตัวนำนี่วันฟูบอยเป็นตัวนำคู่กับเธอราวนี่เธอราวเป็นตัวนำนี่เธอราวเป็นตัวนำวันฟูบอยที่สองอัลฟาที่สาม